พระศาสดาบอกว่า ข่มจิตในสมัยที่ควรข่มประคองในสมัยที่ควรประคอง นะเพ่งอย่างยิ่งในสมัยที่ควรเพ่งทำให้ร่าเริงอย่างยิ่งในสมัยที่ควรทำให้ร่าเริงนะ นี่เป็นการทำความเย็นให้กับจิต นะดังนั้นให้ดูกาละนะการฝึกจิตเนี่ย ใช้มรรคมีองค์8เป็น มรรควิธีในการ ฝึกหัดประพฤติปฏิบัตินะ สองทำไมการเจริญเมตตาจึงได้อานิสงส์สูงกว่าการรักษาศีล อ๋อ การเจริญเมตตา มุทิตานะหรือเมตตากรุณา มุทิตาหรือว่าอุเบกขาเนี่ยเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งสมาธิ เป็นสมาธิภาวนาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะซึ่งเป็นเหตุให้ได้สุคติได้เป็น พรหมกายิกานังเทวานังขึ้นไปนะจนถึงเวหัปผลพรหม เพราะถ้าผู้ได้สดับในธรรมเนี่ยเจริญเมตตาภาวนาเห็นการเกิดดับจิตหลุดพ้นได้เลยอานิสงส์จะสูงกว่าศีล และขณะที่เจริญเมตตาภาวนาก็คือศีลบริบูรณ์อยู่แล้วนะ ศีลเราสมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะกายวาจาไม่ได้มีข้อผิดอะไร ขณะที่ทำสมาธิจึงเป็นการรักษาศีลไปด้วยในตัวเสร็จ ข้อที่3เวลานั่งสมาธิรู้สึกว่าการเจริญเมตตา จะช่วยให้อยู่นิ่งๆกับปิติได้นานขึ้น ส่วนการอยู่กับความศรัทธาเฉยๆก็เกือบจะเหมือนกันในความจริงแล้วมีความต่างกันหรือไม่ ปิติสุขเนี่ยมีหลายระดับแบบใดก็ตามก็ล้วนเดินไปสู่ความดับมีการแตกทำลายไปทั้งสิ้นไม่เที่ยงมีความแปรเปลี่ยน ไม่ใช่ตัวตนจริงนะ และพระองค์แยกสุขที่ควรกลัวกับสุขที่ไม่ควรกลัว สุขที่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สุขที่ไม่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากสมาธิ ข้อที่4นิวรณ์เครื่องกังกั้นจิต5อย่างมีความหมายอย่างไร เมื่อทำจิตให้ปราศจากอกุศลและปราศจากนิวรณ์5เข้าถึงฌานที่1แล้ว มารผู้มีบาปจะทำอันตรายไม่ได้หมายความว่าอย่างไรมารในที่นี้คือความตายความตายจะทำอันตรายเธอไม่ได้ถ้าเธออยู่ในปฐมฌานเป็นที่หลบภัยจากมารคือความตาย เมื่อเข้าสู่ปฐมฌานแล้วพระตถาคตให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า ในฌานนั้นๆก็สามารถ น้อมจิตเข้าสู่อมตะธาตุได้คือความไม่ตายอันนี้เป็นเหตุให้ เราพ้นจากความแก่เจ็บตาย ข้อที่5เราควรยึดหลักคำของพระพุทธเจ้าข้อใดเพื่อให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขในเรื่องของการทำงานและชีวิตครอบครัว คารวะชั้นเลิศไง หากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัด นะหากินเป็นธรรมนะแล้วก็อย่าเคร่งเครียดเครียดครัดกับการทำมาหากิน อย่างที่สองทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำนะ ทำมาหากินเป็นธรรมแล้วไม่เคร่งเครียดแล้วก็รู้จักทำตนให้เป็นสุขด้วย อย่างที่สามเนี่ยแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ อย่างที่สี่พระองค์ตรัสว่าไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นแค่สี่ข้อเนี่ย ถ้าเราทำตามได้เนี่ยพระตถาคตบอกว่า เธอจัดเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลก ทำแค่นี้ก็พอแล้ว คำถามต่อไปการกระทำแบบใดบ้างที่กระทำแล้วจะส่งผลให้ได้ดีในทันที และการที่เราทำดีแต่ไม่ได้ดีแบบนี้เกิดจากอะไรหลักในเรื่องกรรมเนี่ย พระตถาคตบอกว่าไม่ใช่ว่าคนทำกรรมนะอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วจะได้รับผลเหมือนกันไม่ใช่ เพราะเหตุแห่งอินทรีย์ ของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน อินทรีย์คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาที่ไม่เท่ากัน โยมมีศรัทธาไม่เท่ากันมีความเพียรไม่เท่ากัน นะมีสติสมาธิปัญญาไม่เท่ากัน อย่างคนคนหนึ่งฆ่าสัตว์อีกคนก็ฆ่าสัตว์เหมือนกัน แต่คนนี้อาจไปอบายคนนี้อาจไปสุคติพระศาสดาเปรียบเหมือนเอาการที่เราเอาเกลือเนี่ยใส่ลงไปในแก้วน้ำนะ น้ำในแก้วเนี่ยก็จะเค็ม แต่เอาเกลือในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยใส่ลงไปในแม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคาไม่เค็ม นี่ให้เข้าใจเรื่องของกรรมไม่งั้นโยมจะเห็นไอ้คนบางคนเนี่ยทำกรรมไม่ดีทำไมเขาได้รับผลดีปริพาชกคนหนึ่งมาถามพระตถาคตว่า เขาเคยเห็นพวกที่รักษาศีลห้าแล้วไปอบาย แล้วคนที่ผิดศีลห้าไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พระเจ้าไม่ตอบ ปริพาชกคนนั้นเดินหลีกไปพระอานนท์หลังจากปริพาชกเดินหลีกไปก็เลยถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พอจะรับฟังได้ไหม คำของปริพาชกคนนั้น พระตถาคตบอกว่าพอรับฟังได้เหตุผลเพราะอะไรนะ พระศาสดาบอกอานนท์บุคคลมี10จำพวกในโลก คนบางคนเนี่ยรักษาศีลดีแต่ไม่เคยฟังธรรมไม่เคยสั่งสมสุตตะ ไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นนะไม่เคยทำสมาธิภาวนาพวกนี้หลุดไปอบายได้ น้ำหนักของการฟังธรรมมีมากกว่า น้ำหนักการทำสมาธิมีมากกว่าเรื่องของศีล เรื่องของทานอย่างนี้นะส่วนคนบางคนเนี่ยรักษาศีลไม่ดีนะบกพร่อง แต่เคยฟังธรรมสั่งสมสุตตะนะฟังมาก นะทรงจำได้นะคล่องปากขึ้นใจเนี่ยแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น เคยทำสมาธิคนนี้หลุดจากอบายได้ ทั้งที่ทุศีล นี่คือเหตุปัจจัยที่พวกเราไม่เคยทราบนะ ดังนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมาศึกษาพุทธวจนะ คำที่ออกจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง ดังนั้นสิ่งที่อาตมาจะถ่ายทอดให้พวกเราไปเนี่ยไม่ใช่คำพูดของอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่มี แต่เป็นการถ่ายทอดคำของตถาคต นะ คำของพระศาสดาคำของพระตถาคตที่เรียกว่าพุทธวจนะ พุทธวจนะคืออะไรคือคำที่ออกจากปากของพระศาสดาโดยตรง สาวกมีหน้าที่ทรงจำคำตถาคตมาถ่ายทอดให้ฟัง สัพพัญญูมีผู้เดียวในโลก สาวกทั้งหลายเนี่ยจะเป็นพระอรหันต์เป็นใครก็ตามเป็นแค่ผู้เดินตาม สาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอน ศาสดาเป็นผู้บัญญัติคำสอนนะบัญญัติธรรมและวินัยออกมาเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยประพฤติปฏิบัตินะผู้มีธุลีในดวงตาน้อยนะผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าก็จะสามารถบรรลุธรรมได้นะ ส่วนผู้ที่มีอัจฉาสายน้อมไปในเหยื่อของโลกเขาจะไม่เงี่ยหูลงฟัง นะพอพูดเรื่องมักน้อยสันโดษสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะพวกนี้จะไม่อยากฟังพวกนี้เขาจะอยากฟังในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พอพูดเรื่องนี้เขาจะเงี่ยหูลงฟังเขาจะตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง แต่พอพูดเรื่องสงบระงับพวกนี้ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงจะส่งจิตไปที่อื่น พวกนี้เนี่ยพระองค์บอกแม้ฟังธรรมอยู่ก็ไม่อาจก้าวลงสู่สมตนิยามคือระบบแห่งความถูกต้องได้ นะ เพราะนั้น การรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอนเนี่ยพระองค์ได้ตรัสไว้1มีศรัทธา2เข้าไปหา3เข้าไปนั่งใกล้ นะเงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมทั้งหลายเนี่ยทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม นี่คือ12ขั้นตอนของคนคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยแล้วจะรู้สัจธรรมได้อย่างไร สัจธรรมคืออะไรคือความจริง ของชีวิต ที่เมื่อใครรู้แล้วเนี่ยจะเอาชนะความตายได้ไม่ต้องตายอีกต่อไป นะดังนั้นพวกฤาษีโยคีปริพาชกนักบวชทั้งหลายเนี่ยที่ออกแสวงหาโมกขธรรมเนี่ยเขาออกแสวงหาอะไร เขาแสวงหาความไม่ตาย นะ เขาไม่ได้ออกแสวงหาอะไรเลย นะแต่แต่ละคนเนี่ยจะพบหรือเข้าถึงความไม่ตายได้ไหม มันเข้าไม่ถึง มันไปติดฤทธิ์บ้างปาฏิหาริย์บ้างอาเทศนาปาฏิหาริย์หูทิพตาทิพย์ ทำพวกนี้ได้ก็แก่เจ็บตายหมด และยังไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พรหมเทวดาก็ทำได้แต่ทำไมมานั่งฟังธรรม เวลาพระตถาคตแสดงธรรมพรหมเทวดามานั่งฟังธรรมด้วย นะเขาฟังเพื่ออะไร ทั้งที่เขาก็มีอิทธิปาฏิหาริย์มีอาเทศนาปาฏิหาริย์กำหนดรู้จิตคนนั้นคนนี้ได้ เขาฟังเพราะว่าเขาไม่รู้ธรรมะที่เข้าถึงความไม่ตาย แต่ถ้าเขาได้สดับในธรรมของสัตบุรุษแล้วเนี่ยเขาจะเข้าถึงความไม่ตายได้ นะดังนั้นธรรมะนี้จึงเป็นธรรมะที่น่าปรารถนาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และพวกที่สามารถรู้ธรรมะได้คือพวกที่ ได้อัตภาพตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไป ธรรมะนี้จึงเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดานะถ้าเราไม่ใช้โอกาสของการเกิดมาเพื่อรู้ธรรมะคืออริยสัจสี่นี้ จะเป็นการเสียโอกาส นะเกิดมาศูนย์เปล่าเพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตายหรือเปล่า นะพระศาสดาจึงบอกมนุษย์และเทวดาเป็นอันมากเนี่ยเพลิดเพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเขาเพลินต่อสิ่งใดนะสิ่งนั้นย่อมก่อทุกข์ให้แก่เขา เพราะสิ่งที่เขาเพลิดเพลินอยู่เนี่ยมันจะมีความแปรเปลี่ยน มีความแปรปรวนมีความแตกสลาย ความเศร้าโศกจะเกิดขึ้นกับเขานะเพราะขณะที่เขาเพลินในสิ่งใดแสดงว่าเขามีความพอใจในสิ่งนั้น เมื่อมีความพอใจก็แสดงว่าเขามีความยึดติดในสิ่งนั้น นะบุคคลผู้มีอุปทานจะปรินิพพานไม่ได้หลุดพ้นไม่ได้ นะอันนี้พระตถาคตก็